งานวันเด็กของน้องหนูเนย ในเช้าวันเด็ก ความสนุกสนาน ความวุ่นวายของเด็กของพ่อแม่ก็มาถึง แต่ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ย่อมมีความสุขกันทั้งนั้นจ้า แม่จ๋าแม่จ๋า ไวๆสิแปดโมงแล้ว เดี๋ยวไม่ทันหรอกค่ะแม่ เสร็จแล้วจ้า น้องเนย ไปกันค่ะ จ้า แล้วทั้งสองแม่ลูกก็ได้พากันไปยังงานวันเด็กที่ทางราชการเขาจัดให้ น้องหมีเนยดีใจมาก และเขาก็ได้เจอเพื่อนๆมากมาย ทั้งที่เขารู้จักและไม่รู้จัก น้องหนูเนย หนูต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะ จ้าแม่ สวัสดีค่ะ คุณแม่ คุณน้องหนูเนย ลงทะเบียนแล้วก็เก็บบัตรไว้ชิงโชคนะคะ จ้า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆ แม่จ๋า ตรงนั้นเขามีแจกดินสอยางลบด้วยค่ะ น้องเนยไปเอานะคะ ได้จ้าลูก น้องเนยอยากได้ของใหม่ค่ะ จ้า ลูก ตรงนั้นก็มีแจกขนมด้วยค่ะแม่ จ้า น้องเนยอยากได้ หนูก็ไปเอาได้เลยค่ะ ว้าว แม่จ๋า ตรงนั้นมีแจกไอศกรีมด้วยจ้า จ้า ไปเอาได้เลยจ้าลูก แม่เอาไหมคะ เดี๋ยวน้องเนยเอามาให้แม่ด้วยนะ แม่ไม่เอาหรอกจ้า น้องเนยเอาคนเดียวก็พอแล้วจ้า ทำไมคะแม่ น้องเนยก็อยากให้แม่กินด้วย ถ้าแม่อยากกิน เดี๋ยวแม่ซื้อกินเองได้จ้า ตรงนั้นเขาเอาไว้สำหรับแจกเด็กๆค่ะคุณลูก น้องเนยเห็นพ่อแม่คนอื่นเขายังกินได้นี่นา น้องเนยก็อยากให้แม่ได้กินบ้าง แม่เองก็ไม่รู้นะว่าพ่อแม่คนอื่นเขาคิดเช่นไร สำหรับแม่ก็คือ งานวันเด็ก แม่ก็อยากให้เด็กๆได้กินกันให้อิ่มจ้า แล้วก็เด็กที่มาทีหลัง เขาก็จะได้กินด้วยจ้าลูก อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ น้องเนยเข้าใจแล้วจ้า ทั้งสองแม่ลูกได้ขนม และน้องเนยกินไอศกรีมกันเสร็จแล้ว ได้สักพักหนึ่งก็พากันเข้าไปด้านใน เพราะว่าด้านในมีการแสดง แจกของขวัญสำหรับเด็กๆ แม่จ๋า ตรงนั้นเขามีแจกของขวัญให้เด็กด้วยค่ะ จ้า น้องเนยอยากได้ น้องเนยก็ต้องไปต่อแถวก่อนนะคะลูก ทำไมต้องต่อแถวด้วยคะแม่ หนูเห็นเพื่อนๆแล้วก็พ่อแม่ของเพื่อน เขายังไม่ต่อแถวกันเลยจ้า ไม่ได้หรอกค่ะลูก หนูเห็นไหมเด็กๆคนอื่นที่เขาต่อแถวก็ยังมีกันเลยนะคะ แต่ตรงนั้นพ่อกับแม่เด็กๆเขาไม่ได้ต่อแถวกันเลยนะคะ ถ้าทุกคนเป็นแบบนั้นกันหมด สังคมเราก็จะไม่มีกฎระเบียบค่ะน้องเนย เพราะว่ามันเป็นนิสัยที่ไม่ดี และต่อไปคราวหน้า เด็กๆก็จะเอาเยี่ยงอย่าง แล้วก็จะมาโทษเด็กๆว่าเด็กๆไม่มีมารยาท ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะลูก อ๋อ ค่ะ แม่ น้องเนยก็ได้เดินไปต่อแถวที่เด็กๆเขาต่อแถวกัน สักพักหนึ่ง พี่ๆพนักงานก็ได้ประกาศให้ทุกๆคนเข้าแถว ถ้าใครไม่เข้าแถวจะไม่แจกของขวัญให้ จะให้เฉพาะเด็กๆที่ต่อแถวเท่านั้น ส่วนผู้ปกครองก็ให้ไปรอเด็กๆด้านหน้า ถ้าเด็กๆได้รับของขวัญแล้วก็ให้ผู้ปกครองมารับเด็ก และเด็กๆที่ผู้ปกครองไปออกันอยู่ด้านหน้านั้น ก็ต้องมาเข้าแถว ซึ่งพี่พนักงานประกาศเสร็จน้องหนูเนยก็คิดว่าตัวเองโชคดีมาก ที่มาต่อแถวและได้อยู่ด้านหน้าหน้าของแถว และได้ของขวัญก่อน พอเสร็จแล้วน้องเนยก็ได้วิ่งมาหาคุณแม่ แม่จ๋า น้องเนยได้ของขวัญมาแล้ว พี่ๆใจดีมากเลย แถมโบผูกผมให้น้องเนยด้วยค่ะ ทำไมพี่ๆถึงแถมให้น้องเนยนะ ก็น้องเนยเข้าแถว พี่ๆเห็นน้องเนยเข้าแถว ก็เลยชมน้องเนยใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมล่ะ เป็นเด็กดี ดีแล้วจ้าลูก แม่คะ น้องเนยอยากไปเล่นกิจกรรมที่เขาจัดค่ะ ได้ค่ะ แม่ไปส่งหนู แต่แม่จะอยู่ข้างๆรอหนูนะ ค่ะ แม่ พอหนูทำกิจกรรมเสร็จ หนูต้องมาหาแม่ตรงนี้ก่อนนะคะ ห้ามวิ่งไปที่อื่นก่อน เข้าใจไหมลูก ทำไมคะแม่ น้องเนยอยากไปทำกิจกรรมที่สองเลย ไม่ได้หรอคะ ได้น่ะ มันได้จ้า แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะ ถ้าหากหนูวิ่งไปก่อนไม่บอกแม่ อาจเกิดพลัดหลงกันได้นะลูก อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้ว น้องเนยจะมาหาแม่ตรงนี้นะคะ จ้า น้องเนยได้วิ่งไปทำกิจกรรมที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปหาคุณแม่ แล้วก็พากันไปทำกิจกรรมที่สอง ที่สาม ที่สี่ต่อ แม่เองก็คอยดูอยู่ห่างๆ เพื่อไม่ให้คลาดสายตา แม่จ๋า น้องเนยอยากกลับบ้านแล้วค่ะ เมื่อไหร่เขาจะจับรางวัลคะ น้องเนยอยากกลับก็กลับได้เลยจ้า หนูไม่ต้องรอก็ได้ ก็น้องเนยอยากได้ของขวัญนี่คะ เผื่อน้องเนยได้รางวัลใหญ่ จ้า น้องเนย แต่ว่ารางวัลที่เขาจะจับฉลากไม่ได้กันทุกคนนะคะ ถ้าน้องเนยโชคดี น้องเนยก็จะได้รางวัล แต่ถ้าหากว่าหนูไม่ได้รางวัล หนูก็อย่าเสียใจนะคะ ว้า แล้วน้องเนยจะโชคดีไหมคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า แล้วถ้าน้องเนยกลับบ้านก่อนแล้วมีชื่อน้องเนย เขาจะส่งของขวัญไปให้น้องเนยที่บ้านไหมคะ น้องเนยไม่ได้รอ เขาก็ไม่ให้จ้า เขาก็จะจับฉลากใหม่ และได้ชื่อคนที่รอ เขาก็จะให้คนที่รอจ้า งั้นน้องเนยกลับดีกว่าค่ะ น้องเนยร้อนแล้ว ตามใจน้องเนยเลยจ้า เพราะวันนี้เป็นวันเด็ก แล้วมีวันผู้ใหญ่ไหมคะแม่ มีจ้า ทุกๆวันก็จะเป็นวันผู้ใหญ่ไง ว้า ทำไมวันเด็กมีวันเดียว วันผู้ใหญ่มีทุกวันเลย ไม่ยุติธรรม <laughs> หนูเนย หนูนี่ช่างคิดจริงๆเลยนะ ลูกสาวแม่ แล้วทั้งสองก็ได้พากันกลับบ้าน เพราะน้องเนยร้อน และก็เหนื่อยแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน น้องเนยก็ได้นำขนมที่ได้จากงานวันเด็ก ไปแบ่งให้เด็กข้างบ้าน ที่เขาไม่ได้ไปงานวันเด็ก เพราะไม่มีใครพาเขาไป แล้วน้องเนยก็ได้เดินยิ้มเข้าบ้านอย่างภาคภูมิใจ สำหรับแม่ในเมื่อแม่เห็นน้องเนยทำเช่นนั้น เขาก็ยิ้มและก็ภูมิใจในตัวของน้องเนย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ย่อมมีกฎระเบียบ การรักษากฎระเบียบเป็นสิ่งที่ดีเสมอ และไม่ว่าเราจะทำงานหรือเข้าสังคมที่ไหน เราก็จะเข้ากับเขาได้อย่างง่ายดายจ้า สุขสันต์วันเด็กนะคะ เด็กๆ วันนี้ขอให้เด็กๆมีความสุขมากๆ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ